สวัสดีค่ะ แฟนมีชู้รู้ไหมเราไม่มีสิทธิ์นะคะ เมื่อกี้ Magrood เพิ่งไลฟ์ไปเกี่ยวกับเรื่องว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ แต่พอไลฟ์เสร็จแล้วแล้วมาพิจารณาว่าถ้าพูดภาษาที่ชัดเจนมากๆ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ การที่แฟนมีชู้เนี่ยเราไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในทางกฎหมายอาญาเลยนะคะ หมายความว่าเราไม่สามารถไปฟ้องเอาผิดทางอาญากับเขาได้ เพราะมันไม่มีกฎหมายอาญาระบุไว้ว่าการมีชู้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอาญาในสวีเดนนะคะ อันนั้นคือสิทธิ์ทางด้านอาญาเราไม่มีสิทธิ์นะ ส่วนสิทธิ์ทางด้านแพ่งนะคะ ก็คือจริงๆมันมีกฎหมายระบุไว้อยู่นะคะ ที่เขาเรียกว่าประมวลกฎหมายการสมรสหรือ Äktenskapsbalken นะคะ Äktenskap แปลว่าการสมรสนะคะ Balk แปลว่าประมวลกฎหมาย ซึ่งประมวลกฎหมายนี้เขาก็บอกไว้ว่าคู่สมรสเนี่ยนะจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันและเกรงใจซึ่งกันและกัน แล้วก็จะต้องร่วมกันดูแลบ้านและลูก แล้วก็มีการปรึกษาหารือกัน แล้วก็ร่วมสามัคคีกันเพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อครอบครัว อันนี้คือบทกฎหมาย แต่มันเป็นกฎหมายแพ่ง หมายความว่ามันไม่มีโทษระบุไว้ ถ้าเขาไม่ทำตาม มันก็ไม่มีความผิดนะคะ โอเคไหม ถ้าใครโอเคเขียนอคอมาว่าเข้าใจว่าโอเคมันมีกฎหมายอยู่นะว่าหน้าที่ของสามีภรรยาที่มีต่อกันเนี่ยควรจะเป็นยังไงควรจะต้องซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ แล้วก็เกรงใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้าไม่ทำถ้ามีความขัดแย้งกัน เราไม่สามารถนำเรื่องนี้ไปขึ้นศาลได้ ไม่สามารถไปเอาผิดเขาได้ หรือไปแจ้งหน่วยงานอื่นนะคะเขาก็ไม่ได้สนใจเรานะคะในเรื่องการมีชู้นะคะ เพราะว่า ประเทศสวีเดนเป็นประเทศเสรีเป็นประเทศเสรีทางเพศนะคะ การที่ผู้ใหญ่สองคนเนี่ยจะมีเพศสัมพันธ์กัน มันเป็นเรื่องของคนสองคนกฎหมายไม่เกี่ยวนะคะ กฎหมายจะเกี่ยวก็ต่อเมื่อมีเพศสัมพันธ์กับเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 นะคะ โอเคนะ ตรงนี้ประเด็นนี้เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำได้นะคะ ถ้าเขามีชู้เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเราไม่อยากเจ็บปวดหัวใจนาน ก็ควรจะเดินจากตรงนั้นมา อันนี้ถ้าเป็น Magrood Magrood จะทำอย่างนั้น แต่คนอื่นจะเลือกที่จะอยู่ต่อก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ถ้าเราเลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้น ก็คือเราสามารถที่จะยื่นคำฟ้องขอหย่าได้นะคะ ขอหย่าฝ่ายเดียวได้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขว่าจะหย่าได้ทันทีเลยไหม หรือว่าจะต้องมีระยะเวลาไตร่ตรองก่อน 6 เดือน แล้วพอพ้น 6 เดือนไปแล้ว ไม่ให้เกิน 1 ปีนะ พอพ้น 6 เดือนไปแล้วจะต้องยื่นคำร้องซ้ำว่าเราต้องการจะหย่านะคะ กรณีที่มันมีระยะเวลาไตร่ตรองนะคะ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ Magrood เคยทำคลิปไว้ให้หลายครั้งแล้วนะคะ ลองค้นหาได้โดยใช้คำว่าหย่าแล้วก็ใส่คำว่า Magrood เข้าไปนะคะ แล้วก็จะเจอข้อมูลที่ Magrood เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โดยเฉพาะในแอปสีแดง นะคะโอเค เรื่องการหย่านะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะหย่านะคะ มันก็จะมีผลนะคะ ผลอย่างแรกเลยคือสถานภาพสมรสของเราจะเปลี่ยนจากสมรสมาเป็นหย่า เมื่อศาลตัดสินให้หย่าแล้ว แล้วก็มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องลูกนะคะ ปกติถ้าก่อนหย่ามีอำนาจปกครองบุตรร่วมกันนะ พอหย่าเสร็จก็มักจะมีอำนาจปกครองบุตรร่วมกันต่อไป ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอต่อศาลว่า ขอมีอำนาจปกครองบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียว ก็จะมีการสืบสวนสอบสวนตรวจสอบกันเยอะมาก กว่าที่ศาลจะ ตัดสินให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอำนาจปกครองบุตรฝ่ายเดียวนะคะ ขอได้ยากมากนะคะ ในประเทศสวีเดนในปัจจุบันนี้ แล้วก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะคะ ทรัพย์สินตรงนี้จะต้องระมัดระวังมากนะคะ เรื่องสินสมรสกับสินส่วนตัวนะคะ ก่อนที่จะเซ็นเอกสารอะไร ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะบางคนเสียเปรียบนะคะ พอไม่รู้ภาษามาใหม่ๆนะคะ เขาเอาอะไรให้เซ็นก็เซ็น ปรากฏว่าเป็นการเซ็นสละสิทธิ์ในสินสมรสนะคะ เป็นการเซ็นสละสิทธิ์ว่าถ้าหย่ากันแล้วฉันจะไม่เอาทรัพย์สินอะไร ฉันจะไม่แบ่งทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสให้เป็นสินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายเดียว อันนี้มันละเอียดอ่อนนะคะ อย่าเซ็นอะไรถ้าไม่รู้ความหมายของมันนะคะ เพราะเซ็นไปแล้ว แก้ไขยากมากนะคะ แก้ไขยากมาก จริงๆมันจะมีเงื่อนไขสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะคะ แต่ว่ามันจะเอามาอ้างยากมาก เพราะฉะนั้นระวังตัวก่อนเซ็นเอกสารนะคะ เรื่องทรัพย์สินแล้ว แล้วก็มีเรื่องอะไรอีก เรื่องประกัน เรื่องเงินบำเหน็จบำนาญอะไรมันก็จะมีผลนะคะ เช็คได้ Magrood เคยทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ Magrood เคยทำคลิปคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องการหมั้นแต่งงานแล้วก็หย่า มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับบริบทเรื่องพวกนี้ไว้นะคะ มีอะไรอีก อ้อ ถ้าใครเลือกที่จะหย่านะคะ ต้องการจะยื่นคำร้องขอหย่า Magrood ก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ชื่อการยื่นฟ้องขอหย่าแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วก็วงเล็บสวีเดน มีบอกละเอียดชัดเจนว่าไป บอกละเอียดชัดเจนนะคะว่าไปเอาเอกสารที่ไหนไปที่ศาลได้เลยค่ะ แล้วก็ขอเอกสารใบหย่านะคะใบหย่าเขาเรียกว่าการหย่าภาษาสวีเดนเนี่ยนะคะ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่า skilsmässa แต่ภาษาทางการเขาเรียกว่า äktenskapsskillnad นะคะ ไปบอกเขาเฉยๆก็ได้ว่า jag vill skilja mig jag vill skilja mig ฉันอยากจะหย่านะคะ พอไปหย่าแล้วพอไปได้แบบฟอร์มมาแล้ว มาเปิดดูค่ะ Magrood สอนแบบกรอกช่องต่อช่องเลยว่าช่องนี้ต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะคะ หรือคนที่อยากจะเลิกและไม่รู้จะปรึกษาใครดีนะคะ ก็มีคลิปไว้ให้นะคะ ไปค้นดูนะคะ ค้นดู ทั้งนี้ทั้งนั้น Magrood อยากจะบอกว่าขอให้เราเตรียมตัวนะคะ การที่จะย้ายมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง การที่เราไม่รู้กฎหมายเนี่ยนะคะ อย่างน้อยๆขอให้รู้ภาษาก่อน เพราะภาษามันจะเป็นกุญแจไข ให้เราไปสู่สังคมสวีเดนนะคะ ภาษาขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ อย่างมีสติว่าอยู่ๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะรักกันเสมอไปนะคะ อยู่มันก็อาจจะมีวันที่จากกัน ถ้าไม่จากเป็นก็จากตายนะคะ ไม่รู้ว่าอันไหนจะเจ็บช้ำกว่ากันนะ จากเป็นหรือจากตาย จากเป็นคนที่เคยรักกัน เขาจะมีคนใหม่ก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดเพราะมีการจากตายก็ได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีพยายามพึ่งตัวเองให้ได้เร็วที่สุดนะคะ รีบเรียนภาษารีบหางานทำ ถ้าอยากจะทำงานให้ได้เร็ว ภาษาดีใบขับขี่มีมันจะไปเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็ Magrood ไม่แน่ใจว่าจะเก็บคลิปเก่าเอาไว้ไหมหรือเอาไว้แต่คลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็กลัวสะเทือนใจคนที่ถามนะคะ แต่ขออนุญาตตอบตรงๆว่าแฟนมีชู้รู้ไหมว่าเราไม่มีสิทธิ์จะไปทำบทลงโทษ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงโทษอะไรเขาได้นะคะ สิ่งที่ทำได้ก็มีแต่ว่าตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะจาก ถ้าจากก็ทำเรื่องหย่าให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เรื่องทรัพย์สินสมรส สมมุติว่ามีสินสมรสใช่ไหมคะ มีสิทธิ์ที่จะแบ่งทรัพย์สินน่ะเขาจะนับทรัพย์สินที่จะใช้แบ่งณวันที่เขาเรียกว่า ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า brytdagen หรือเปล่านะคะ bryt ถ้าจำไม่ผิดนะคะ bryt แปลว่าตัดนะคะ แปลว่าหัก dag แปลว่าวันก็คือวันที่เขาแบบว่าถือว่าแตกหักกันนะคะคือวันที่เรายื่นใบคำร้องขอหย่าเขาจะดูทรัพย์สิน ถ้ามีการโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สินหลังจากวันนี้นะคะ ถ้ามีการหย่าแล้วจะต้องแบ่งทรัพย์สินกันแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยนะคะ สามารถที่จะฟ้องต่อศาลเพื่อให้นับรวมได้นะคะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยพอรู้ตัวว่าอีกฝ่ายยื่นคำร้องขอหย่าแล้ว ฉันโอนทรัพย์สิน พี่เลี่ยมเดี๋ยวแม่ไลฟ์แป๊บนึงค่ะลูกแล้วก็โอนทรัพย์สินไปไม่ได้นะคะ ตรงนั้นสามารถที่จะนำมูลค่ากลับมาคำนวณได้ โอเค เรื่องกฎหมายเนี่ยนะคะ ฟังไลฟ์แบบนี้ขอให้ฟังหูไว้หู เพราะในความเป็นจริงมันมีรายละเอียดที่ปลีกย่อยมากนะคะ แล้ว Magrood ไม่รับปรึกษาเรื่องกฎหมายนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทนายเป็นแค่ล่ามนะคะ เป็นแค่ล่าม หน้าที่ที่ Magrood ให้ได้คือให้ความรู้ทางด้านภาษานะคะ ถ้าใครอยากรู้แบบเข้มข้น รู้แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ก็มาลงเรียนออนไลน์กันนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็ดูไลฟ์รอดูไลฟ์ฟรีอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นของฟรีมันจะกระปิบกระปอย มันจะไม่ต่อเนื่องนะคะ ถ้าเราอยากพึ่งตัวเองได้นะคะ ได้ภาษาหางานทำนะคะ ถ้าอยากได้ภาษา ถ้าอยากได้งานไม่ใช่ ถ้าอยากได้งานทำเร็วขึ้น ก็ต้องมีใบขับขี่ แล้วจะหางานได้ง่ายขึ้นเยอะมากในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่หรืออยู่เดี่ยวๆนะคะ เราสามารถทำชีวิตให้มีความสุขได้นะคะ ถ้าต้องการกำลังใจก็ส่งข้อความมาคุยกันได้ Magrood ให้กำลังใจได้ แต่ไม่แบกใครนะคะ ถ้าคุณไม่เดิน Magrood ไม่แบกไม่ลากนะคะ แต่ถ้าต้องการพัก Magrood รอได้ แต่ถ้า ไม่ช่วยตัวเองเนี่ยมันไม่มีใครช่วยเราได้เนาะยังไงก็ขอให้ มีความสุขกันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ